สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาทางนี้ได้นะครับ
ไม่ใช่คนละร้าน
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะอ๋อตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชนะครับ ถนน304นะครับมาจากระยองอันนี้ก็คือมาจากสายทางกบินนะครับก็จะเข้าโคราชอันนี้อยู่ที่ถนน304นะครับตรงนี้ก็คือไฟแดงประตู1มทสนะครับก็คือมหาลัยสุราษฎร์นารีนะครับตอนนี้เราก็จะมากินข้าวต้มกันดึกแล้วเนี่ยมาจากระยองแต่เช้าเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย แต่เช้าแหละถูกแล้วแวะไปเรื่อยเนี่ยจะไปไหนอ่ะจะไปไหนไม่รู้ ก็นี่นะครับก็ดูบรรยากาศเขานะครับอันนี้อยู่ที่ร้านข้าวต้ม304นี่ครับข้าวต้ม304และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านครับเขาก็เพิ่งเปิด ก็หิวอ่ะ เห็นเขาว่าเขามีเมนูเหลาก็มี กับแก้มก็มี แล้วก็ ข้าวต้ม อาหารจานเดียวโอ้ อยู่แล้ว ร้านก็โล่งโอโถงดีนะครับนี่นะครับก็ มีห้องประชุมด้วยห้อง VIP
ห้องแอร์
ดูครับอันนี้ก็สำหรับ ใครก็จะมาแบบว่าจัดประชุมกันหรืออะไรกันก็ได้นะครับนี่ โอ้เข้ามาข้างในแอร์ยิ่งฉ่ำเลยว่ะ โอ้นี่ครับห้องประชุมก็มีห้องน้ำในตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเข้าประชุมกันเราก็มานั่งกินในห้องแอร์นี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ยนี่ครับที่ร้านเขานะครับพ่อครัวนะครับคนเดียวนะครับคนเดียวหน้าเตานะครับควบคุมเลยนะครับ3เตานะครับคนเดียวเลยนะครับไม่ให้ใครมายุ่งนะครับที่เหลือจะเป็นผู้ช่วยนะครับคนเตรียมของคนอะไรนะครับแต่ว่าคนปรุงเนี่ยอยู่หน้าเตาเนี่ยเพียงคนเดียวเลยนะครับนี่ครับเขย่าอยู่คนเดียวเลยนี่ครับโอ้โหโอ้โหแม่จะเข้าไปดูหน่อยไม่กล้าเข้าไปเลยนะครับนี่อันตรายครับอันตรายเกะกะเขาเกะกะนะครับนี่ คนเดียวนะครับคุมอยู่3เตาเลยนะครับสองเตานู้นจะเป็นเตาทอดแต่ถ้าเกิดเตาผัดเนี่ยคือเตานี้นะครับก็ควบคุมเพียงคนเดียวเลยนะครับนี่โอ้โหลีลาดูลีลาพ่อครัว นี่นะครับโอ้โห นี่ครับไปต่อทำไม่หยุดเลยนะครับทำไม่หยุดครับ นี่นะครับก็เป็นเมนูที่โหน่งสั่งนะครับกระเฉดผัดหมูกรอบ นี่ แล้วเขาก็จะเดินไปเอาหมูกรอบ นี่นะครับก็ ตอนนี้เราเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับคนเดียวเลย โอ้โห นี่นะครับกระเฉดผัดหมูกรอบ โอ้โหตกใจไปเลยแม่ด้วยไฟแดงกว่าท่อ อันนี้อะไรครับ
เป็ดพะโล้ครับ
เป็ดพะโล้
ครับ
แล้วหม้อนู้นอะไรครับ
อันนี้คือไส้พะโล้ครับ
โอ้โห ก็เป็นข้าวต้มใบเตยนะครับนี่นะครับของแท้เลยนะครับใบเตยแบบตอนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ อาหารก็เต็มโต๊ะแล้วนะครับนี่นะครับวันนี้ก็เอามาให้คุ้มค่าเลยนะครับคุ้มค่าที่มาจากระยองนะครับมาถึงโคราชนี่นะครับมันต้องแบบนี้มาแต่เช้าเลยนะครับอาหารก็มาแล้วนะครับเครื่องดื่มก็มีนะครับนี่ครับเครื่องดื่มแบบมีฟองนะครับแบบเย็นเย็นเย็นเชียบเลยนะครับโอ้โหเป็นวุ้นเลยนะครับเป็นวุ้นเป็นน้ำแข็งเนี่ย เห็นแล้วชื่นใจเลยนะครับยังไม่ได้กินแต่ยังชื่นใจเลยเดี๋ยวขอสักแก้วกัน เมนูข้าวต้มนะครับนี่นะครับ กระดูกหมูต้มมะระนะครับนี่หมูกรอบผัดกระเฉดแล้วก็นี่ก็เป็นไส้พะโล้นะครับแล้วก็นี่ครับหมูสับผัดน้ำเลียบ อันนี้จะเป็นยำปลาสลิดทอดนะครับ นี่ครับกับแก้มกับแก้มโอ้โหนี่ผ้าเนื้อนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับกบทอดกระเทียม แล้วนี่ครับหมูแผ่น กับแก้มกับแก้ม ก็ไม่ได้มีแต่เมนูแบบว่าข้าวต้มนะครับนี่ครับอาหารเหลาก็มีนะครับนี่ครับต้มยำครับต้มยำพุงปลาช่อนแบบมีไข่อ่อนๆด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับมาพร้อมน้ำยำและนี่ก็เป็นเป็ดพะโล้นะครับนี่ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ นี่นะครับสำหรับสายดื่มนะครับนี่เลยปลาเนื้อ เนื้อนุ่มมาก ติดตัด มีมะเขือด้วยนะครับนี่ครับ กินได้ ปลาเนื้อครับมีมะเขือด้วยเพิ่งเคยเห็นนะ ยำปลาสลิดทอดนะครับปลาสลิดนี่เขาเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ น้ำยำเขามี มะม่วง ชิ้นใหญ่ตัดใจเลยครับ ยำเนี่ยก็มีความเผ็ดความแบบเผ็ดนะครับแล้วก็ เค็มนะครับนี่นะครับก็ต้อง ล้างเค็มหน่อยกบทอดกระเทียมนี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ กระดูกกินได้ป่ะ กินทั้งกระดูกเลย ทอดแบบว่า ฉ่ำๆ กระดูก กบตัวไม่ใหญ่กระดูกจะเล็กกินได้ กินทั้งกระดูกเลยหมูสับผัดน้ำเลียบนะครับนี่ หมูสับผัดน้ำเลียบ จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องกินกับข้าวต้มก็ได้นะครับกินกับเครื่องดื่มเนี่ยอร่อยครับหมูสับผัดน้ำเลียบข้าวต้มดูอ่ะ กระเฉดหมูกรอบมาชิมหมูกรอบก่อน กระเฉดกรอบๆนะฮะ ผัดแป๊บเดียวกับแบบกรอบๆเลย แล้วก็คู่กับหมูกรอบ ไส้พะโล้นะครับนี่เป็นไส้ใหญ่นะครับไส้ใหญ่แล้วก็จิ้มกับ น้ำจิ้มนะครับนี่ไปครับไป นุ่มนวล ไม่คาว ขอจริง มาครับกระดูกหมูต้มมะระครับผมอันนี้เราก็จะกินกันเป็นแบบตอนๆแบบนี้เลย กรุบกรับนุ่มนวล มาชิมเป็ดพะโล้นะครับ มา น้ำจิ้ม น้ำเป็ดหน่อย นี่นะครับก็เป็นอาหารสำหรับอยู่ในสวนอาหารนะครับก็คือพวกปลากระพงทอดน้ำปลาร้านอาหารทั่วไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้านข้าวต้มเขาจะไม่มีกันนะครับแต่ที่ร้านนี้มีนะครับนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาครับนี่ดูน้ำยำเขาดิโอ้โหแบบนี้เลยนะครับนี่ ใส่อย่างนี้เนี่ย ไปครับไปครับไปครับคำโตๆ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ นี่ก็เอาปูนิ่มไปทอดก่อนนะครับแล้วค่อยมากิน
ไข่มาผัด
ทอดแล้วค่อยมาผัด ทอดมากินนะ ต้มยำพุงปลาช่อนเนี่ยคือเขาจะติดไข่อ่อนๆนะครับก็คือว่าไข่มาไม่เต็มหรอกแต่ว่าก็มีนะครับก็มีนี่ครับมาเดี๋ยวเราก็จะกินไข่กันแล้วก็มีพุงก็คือพวกไส้พวกอะไรของเขานะครับนี่นะครับนี่อันนี้จะเป็นทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับนี่นะครับ นะแต่ว่าเราจะมา ร้อนๆเลย ไข่ปลาด้วย โอ้ย โล่งคอ ร้านข้าวต้มร้านนี้ก็เหมาะสำหรับสายดื่มเลยนะครับเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นปิดตี 3เลยนะครับโอ้โหถ้าเกิดเรามานั่งกันเนี่ยอยู่กันยาวๆเลยนะครับอยู่กันยาวๆเลยที่ร้านเขาก็มีบริการจอทีวีมีฟุตบอลให้ดูนะครับฟุตบอลต่างประเทศนะครับพรีเมียร์ลีก ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่โคราชนะครับ หรือว่าคนที่จะไปจากทางตะวันออกนะครับ ไปทางภาคอีสานนะครับ ยังไงก็ต้องผ่านโคราชนะครับ นี่นะครับก่อนที่จะเข้าตัวเมืองโคราชก็มีร้านข้าวต้มนะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ แวะกันได้เลยนะครับ หรือนักศึกษานะครับ นักศึกษานี่ก็มทสนี่แหละนั่นแหละนั่นแหละจ้านี่ครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ มาดูดังดูบอลได้นะครับ หรือจะนั่งกันยาวได้เลยนะครับ ปิดตี 3โอ้เน้นเลยนะครับปิดตี 3